เฮ้ยโยก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม ฟักmj tv วันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินหมึกแจกฟรีนะครับผมเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับผม ก็สามารถล็อกอินเข้ามารับได้เลยนะครับผม ก็ ไหนวะ เฮ้ยกดออก นี่นะครับผมมันก็ นี่นะ สกินหมึกฟรีนะครับผมเพียงแค่ล็อกอินวันที่18นะครับผมแต่ผมลงคลิปวันที่19 20นี่หว่า ก็ คลิปนี้ก็ทุกคนก็จะได้ดูวันที่20นะแต่สามารถรับได้วันที่18นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ ขออภัยนะครับผมกับข้อมูลที่ปัญญา นั่นแหละนะครับผมก็สามารถรับสกินได้ในวันที่8นะครับผมสิ้นสุดวันที่10นะครับผมรีบเข้ามารับได้นะครับ ก็มีสกินลอเรียลแจกฟรีนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นหมึกนะครับผม ก็ ไหนว่า คลิปนี้ผมจะเล่นหมึกสายป่วนป่านะครับผม ไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน จะ ก็คือเวลาเล่นเนี่ยผม พอมาครึ่งเกมแล้วนะผมก็จะขาย นี้ออกนะแล้วก็ ออกตามนี้เลย เอ้ยนี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้หรือไม่ก็ออก นี่นะ ประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะเอานี่ปลามาก่อนนะ โอ้ยนิ้วก็ใหญ่นะ ก็เดี๋ยวก็ไปดูในเกมกันนะครับผม ไปเลย โอ้ย เอา ไป ก็เข้ามาสู่เกมแล้วนะครับผมโอ้โห มาเลือกซุปเปอร์แมนได้ไง โอ้โห มีซับแล้วน้อง พี่เล่นหมึกขอเล่นหมึกได้เป้า ทรงนี้เล่นหมึกไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมแต่เดี๋ยวต่อไปนะ ซึ่ง น่าจะได้เล่นป่านะ โอ้ไม่เกิด ไปเล่นป่ากัน เดี๋ยวก็ขอเล่นนาคอสก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปดีกว่า ในที่สุดทุกคน ผมก็ได้เล่นหมึก สักที ก็เกมที่แล้วผมก็ชนะไปแบบ easy เลยนะครับผม ก็เล่นนาคอส เดี๋ยวก็ใครอยากดู step การเล่นนาคอสของผม ก็คอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะ เดี๋ยวจะเอา spell ป่ามาแล้วกัน ก็เลยจะป่วนป่านะครับผม ไปป่วน ให้เขาฆ่าไง นี่นะครับผม step การเล่นของผมคือไปป่วนให้เขาฆ่า โอ้ยเขียนผิดนี่หว่า ก็ช่างมันนะครับผม ผมมีอะไรจะบอกครับ ก็เดี๋ยวรอเข้าในเกมแล้วค่อยบอกกัน ไป let's go ก็เข้าสู่เกมแล้วนะครับผม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
buff ฟ้าจะเกิดใน เท่าไหร่วะ ลืมละ30 วินะ30 วิ buff ฟ้าเกิด20 30 35 วิ ผมก็จะเวท buff นะ เพราะว่าเขาก็จะตีเลือดโลแล้วนะ35 วิเรียบร้อย ก็ตามที่ผมคาดนะ เขาก็ตีเลือดโลเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผมก็ได้ buff มา แบบ easy bro ครับผมเขาก็จะไล่ฆ่าผม แบบเครื่องนะครับผมช่วยกูด้วยสัตว์ ช่วยกูขออภัยด้วยคำหยาบนะครับผม นี่ไง อะไรครับอยากได้ buff เหรอครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเวทเรสกันต่อนะครับผมซึ่ง ให้พี่วีระเราดูให้นะครับผม ซึ่งเขาก็ไม่ดูให้ แต่ดูจากนี้แล้ว ฟิวน่าจะ ยังไม่มานะ carry เราอยู่เลนนี้นะ ก็ carry ก็ขอโทษครับ ก็สลิมเห็นแล้วนะครับ
Ally has been
ซิลกำลังจะเอา buff จังหวะนี้เอาแวนหรือเอาลิม ไม่เอาแล้วกูจะเอา buff สวัสดีครับซึ่งมีคนเห็นกลางนี่ไง เออ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราก็จะเวท buff จังหวะนี้เออเหอะ ซิลแม่ มาแล้วครับก็จะมาเจอ carry ได้ โอ้โหเวท carry ขอโทษครับ นี่ พลาดเลย อยู่ได้ buff ฟ้าแล้ว ผมจะเอา buff ฟ้าแบบรัวๆอย่างนั้นมันไม่ได้หรอครับ เอ้า เพื่อนออก item sup เวละ เฮ้ยผม sup เนี่ย นี่เอา buff คืนมา เออเฮ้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 อไม่ได้ buff เอาแวนต่อ อ๋อโซเซ เอาเฮ้ย ลิงเรา มา อันนี้ขัดนี่ไง โอ้เงี้ย โอ้โทษครับโทษครับ เราต้องขอโทษวีร่า carry เรารวยนะ นี่ไง last shot motherfucker <laughs> คือเก็บเลือดให้ carry นะ ผม carry ไม่มายืนเลน ผมยังยากแล้วนั่นเนี่ย โอ้ชุบ เออเหอะกดไอพีมานี่หนู มา มีตัวกระจาย damage แล้ว แวน stun กูเลยนักหนานี่ นี่ตันในนักหนา นี่ไงตันในนักหนา โอ้ยเว้ยคาเฟนี่อ่ะ นี่ไงจะเอาป้อมขอป้อมแทนแล้วกัน จะเอาป้อมไม่ดูรุ่นเลย ให้เกาะหน่อย เดี๋ยวเราจะลัด carry ตัวเองโชว์นะครับผม นี่นะครับผม step <laughs> ผมไม่ลัด buff แล้วนะ แบบการลัด buff เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยซิลมันจะ ulti เอ้ย คาเฟนี่ ตายแน่นอน no โย นี่ไง โหเดินมาหาลิงอย่างนี้เลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย ห้าวเหรอ เอาป้อมกลางได้เอานะ คือถ้าเอาป้อมกลางเนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้น ผมอยากเล่นฉี อ๋อนี่ไงฉี อ๋อนี่ ยิงไงน้อง ตี นี่ไง นี่ไง สวย ขอบัฟหน่อยนะ ไม่เอาอะเอาป้อมดีกว่า ให้คาเฟนี่ไปแล้วกัน คาเฟนี่อย่า อันติจะมาแล้ว สวยสวยบังให้บังให้ เออ เออ ทำคือ อย่าห้าวนะพี่มีอันติ อย่าห้าวแค่นั้นแหละ ก็บอกว่าอย่าห้าวไง ไม่ไงก็บอกว่าอย่าห้าว แทงให้แล้วใช่เพื่อนสวยตายเวน นั่นไง คุ้มอยู่นะมา อ๋อผมมีอะไรจะบอกครับผมคลิปนี้ผมจะมาแจกรหัสบอกฟุตนะครับผมแต่ผมไม่อยากบอกใครนะครับผม ก็รหัสบอกฟุตเดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะครับผมคือใครได้ก่อนก็ได้นะครับผม นี่นะครับผมรหัสบอกฟุตก็ไปเข้ากันเลยนะครับผมขอให้ทันนะ ก็ได้ทำการแจกรหัสบอกฟุตไปแล้วก็สบายใจแล้ว ผมไม่แจกแบบคนอื่นหรอกครับผมทำคลิปแจกเนี่ยเดี๋ยว สวัสดีฉันขอป้อม นี่ไง เลือดป้อมเลือดโลแค่นี้ โอ้ยติดคลิปจะปล่อยคลิปอย่างนี้ไม่ได้นะ ขอเอาคลิปไปเลนกลางก่อน สวยก็ช่วยเพื่อน เฮ้ยมาแล้วอันติ โอ้โห ขอเอานาตายากกว่าเลย มุสตาฟา ยา เพื่อนตีป้อมนั้นไปเดี๋ยวผมคีบกลางให้ เอากลางเอากลางเอากลาง เดี๋ยวเกาะให้เฮ้ย สวย ตาย โอ้ กดสปริงเลย ผมขายไอเทมป่านะ กันเวทเยอะๆเลยเวทอย่างแรงเฮ้ยโอ้ยโอ้เกาะไม่ทันขอโทษเพื่อน เว้ยหน้าเอง ไอเนี่ย มือถือเป็นอะไรไม่รู้ เอ้ยคาเฟ่นี้ โอ้ยมือถือโอ้โห อือหือคาเฟ่นี้ก็ โอ้เฟนี่กูตายเรียบร้อย นี่ไง พูดว่า เฮ้ยได้เพื่อนลิง แล้วก็ซิว แล้วก็ถอย เราจะใส่ต่อมา เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน ไม่อยู่เป็นกลุ่มเลย เฮีย นี่ไงสลิมตอดใกล้รอบแล้ว เฮ้ยนาตายาค้าง มาทุกคน เอาไว้ กดปุ่ม รวมกลุ่มไม่ได้ละ อ๋อนี่ไง โหผมกดไม่ติดอาจจะลากให้รวมกลุ่มอย่างเนี้ย นี่มาแล้วนำทัพเลย เฮ้ยลิง โอ้โหถอยทำไมล่ะใส่ต่อได้นะเมื่อกี้ อย่ามายุ่งเขาจะตีป้อม สวยเกมนี้ก็ชนะไปแบบ easy GG ครับ ขออภัยกับคำหยาบทั้งหมดด้วยนะครับผม ก็เก็บแต่เรื่องดีๆไว้นะครับผมคำหยาบก็อย่าไปใช้ตามนะครับผมก็เช่นเดิมสิ่งดีๆก็ไม่มีนะ <laughs> ก็ใครได้รหัสก็ฝากมาคอมเมนต์แล้วก็ติดตามคลิปผมต่อไปด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบาย ว้าว MVP Support ด้วย